สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊ดาจะมาแกงไข่ผำนะคะ นี่ก็คือผำที่เราเตรียมไว้แล้วค่ะ ล้างสะอาดแล้วนะคะ เครื่องเราก็มีหอมแดงตะไคร้พริกขี้หนูนะคะ วันนี้เจ๊ดาแกงใส่เนื้อ แล้วก็มีใบแมงลักต้นหอม แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดอยู่ข้างล่าง วัตถุดิบนี้เราก็เก็บจากในสวนนะคะ ต้นหอมในสวน ใบมะกรูดในสวน แมงลักในสวนจ้ะ นี่เราก็ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาเครื่องมาใส่ค่ะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่เครื่องลงไปนะคะ ก็จะมีนี่แหละค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูด พริก หอมแดง เนื้อใส่ลงไปก่อนค่ะ ให้เนื้อสุกก่อนนะคะ เครื่องปรุงเราก็มีน้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึง พอแล้วค่ะ แล้วก็ต้มไปนะคะ ให้เนื้อสุกก่อน จากนั้นก็ใส่ผำลงไปนะคะ ใส่ลงไปคนให้ทั่วๆ ผำจะได้สุกค่ะ ไข่ผำเมื่อก่อนเจ๊ดาก็ไม่รู้จักนะคะ ตอนหลังนี่เพื่อนแนะนำให้กินค่ะ เขาบอกของดีมีประโยชน์ เราก็ต้องกินนะคะ ผำเป็นวัชพืชที่เกิดจากธรรมชาติค่ะ ในอ่างใส่น้ำบ้านเจ๊ดาก็มีขึ้นนะคะ ไข่ผำ เพราะว่าน้ำคงสะอาด แต่ที่เจ๊ดาไปปล่อยไว้ในบ่อในคลองกลับไม่ขึ้นเลยค่ะ ตอนนี้ก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ สุกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่ต้นหอมกับใบแมงลักลงไปนะคะ ใส่ต้นหอมกับใบแมงลักลงไปเลยค่ะ คั่วไข่ผำเพราะว่าน้ำแห้งหมดแล้ว หอมฟุ้งเลยค่ะ คั่วไข่ผำใส่เนื้อ ทำง่ายๆ เสร็จภายใน 5 นาทีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คั่วไข่ผำใส่เนื้อ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ทานข้าวกลางวันด้วยกันนะคะ แกงคั่วไข่ผำค่ะ เจ๊ดาก็ทานมื้อกลางวันนะคะ เสร็จงานแล้วพักเที่ยง นั่งกินในห้องทำงานค่ะ อร่อยค่ะ ไข่ผำใครยังไม่เคยกินลองกินดูนะคะ เวลาเคี้ยวไปมันจะกรึบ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 เหมือนกินไข่กุ้งอะค่ะ นอกนั้นก็ไม่มีรสชาติอะไรจืด รสชาติจืด แต่เรากินเพื่อเอาคุณค่าทางอาหาร นี่นะคะ ไข่ผำ ชอบเวลาเคี้ยวอ่ะมันกรึบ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 ในปาก <laughs> ถุงนี้เจดาก็ซื้อมา ถุงละ10 บาทเองค่ะ10 บาทก็แกงได้ถ้วยหนึ่งใส่เนื้อไปนิดนึงใส่ผักนิดหน่อย ก็อร่อยแล้วกินคนเดียว เจ๊ดากินข้าวจะมานั่งอ้อยอิ่งไม่ได้นะคะ บางทีกินไปสองสามคำลูกค้ามา ก็ต้องรีบกินให้อิ่มไปเลย แล้วปกติเจ๊ดาจะไม่มีคลิปกินข้าว เพราะว่ากินไม่เป็นเวล่ำเวลา บางทีก็ตักราดๆๆกินไปเลย เดี๋ยวลูกค้ามาแล้วก็ไม่ได้กินละ เพราะฉะนั้นเรื่องกินเรื่องเล็ก ขอให้มีกับข้าว กินแป๊บเดียวแหละ วันนี้มีเวลาเพราะว่าทำงานช่วงเช้าเสร็จไปแล้วค่ะ ส่งงานเรียบร้อยแล้ว เหลือรอบบ่ายยังไม่รู้ว่าจะมีออเดอร์มาเพิ่มหรือเปล่า ถ้าไม่มีงานหน้าร้านก็เดี๋ยวเข้าสวน ตัดหญ้าถอนหญ้า ปลูกนู่นนี่ค่ะ วันๆไม่ค่อยมีเวลาว่างเลย ถ้าว่างก็คือนอน นี่นั่งกินไปก็ดูหน้าร้านไปนะคะ แซ่บ แซ่บแบบในแบบฉบับของเรา ไม่เผ็ดมาก ไม่เค็มมาก อายุเยอะแล้วหมอก็จะห้ามเรื่องอาหารรสจัดแล้วค่ะ งั้นก็กินเบาๆ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ แกงผำ แล้วก็มากินผำ